โอ้ อยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้า คนดู ผมอยู่ที่นี่เอง สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้กลับมาสู่ช่องคิมิโนะนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะครับ Minecraft เกมนี้เดี๋ยวผมจะมาเอาชีวิตรอดกับ พี่ชายหน้าตูดกับผมของผมพี่ชายหน้าตูดนะครับ
เนี่ยหน้าตูดแก
มา
อะไรกันลูก
เราจะมาขุดต้นไม้กันเลยนะครับ ขุดต้นไม้เป็นอย่างแรก อุ้ยน้ำโอ้โหสวยเลย ไม่มีความสวยเอาซะเลย ผมจะไปเปลี่ยนกราฟิก กราฟิก กราฟิก เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ โอเค สวยแล้ว สวยแล้ว มาขุดไม้ต่อ เราจะเอาชีวิตรอดกันนะครับทุกคน โอเค เรียบร้อยขุดเสร็จแล้ว นี่ต่อคนนี้ต่อ นี่คือต้นไม้ที่ ผมอยากรู้อะว่าทำไมไม้ครับ ใช้มือต่อยไม้ได้ เออ ทั้งที่วิจริงต่อยไปมือแตกอะเอาดิ ฮะ
พี่เต็มน้ำเลย
ซอมบี้เต็มน้ำ ไหนอะ
เอามาไปเอาไปซื้อละใช้ของการอัปเดตอะ
เดี๋ยวนะ หาที่อัปเกรดกันบ้านเรามาซื้อเลย เดี๋ยวนี่กัน ต้นไม้ เสร็จแล้วไปเดี๋ยวนั่งสร้างโต๊ะครับแล้ว มาตรงนี้
มาทานตั้งนานแล้ว
อ้าว เอาเหรอ เออขุดตรงนั้นแหละ อันนี้เราก็จะทำเป็นที่อยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยว ไหนอะ ไหนอะที่คราฟอะตัวคราฟอยู่ไหน
อยู่ตรงเกิด
วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน จึ๊บ จึ๊บใส่ ดาบ ใช้ประตู กล่อง กล่อง เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บ เก็บเก็บไม้ไว้ ไปต่อ ขุดเป็นห้องใช่ไหม
ไม่ ขุดดินเฉยต้องขุดหินเฉยๆเพื่อเตรียมตัวออกเดินทาง
โอเค ขุดหินด้วย ขุดหินด้วย เฮ้ยเราเอาที่ที่นี่เป็นที่อยู่เปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ทิ้งแล้วขุดให้มันเละไปเลย แต่เราต้องเก็บหินให้เยอะที่สุด ต้องซื้อ ไม่ใช่ดิต้องคราฟหลายอย่าง ต้องขุดอีกนานเลยครับคนไปแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเพิ่มสปีด ความเพิ่มความเร็ว ไปไปครับต่อเสร็จแล้ว ไม่เห็นนานเลยบอกว่านานไม่เห็นนานโอ้โห พูดได้ เออพูดได้ครับ มาคนนี้ต่อโอเคเรียบร้อยเฮ้ยลืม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  ซื้ออะไรอีกวะ ผมต้องซื้อแล้วไปเสร็จแล้ว
จิเวล
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร โอ้เจ็บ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 
เดี๋ยวนี้มีเห็ดเดี๋ยวนี้มีเห็ด
โอ้โห ผมเห็นใน ติ๊กต็อก เขาบอกว่ามันจะมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ คนพบเจอยากโอ้โหผมเจอโคตรบ่อยอ่ะ จริง
มาตามมาตามมา
เจอบ่อยมาก ไปไป โหที่นี่สวยมากอ่ะ ก่อน
ตามมาตามมา
เดี๋ยวเราเก็บก่อน เดี๋ยวเราไปไหนอะ
เปลี่ยนสีแล้ววะเปลี่ยนสีส้มเหรอ
ไปไกลเลยเนี่ย
นี่นี่ ออกเดินทาง ตามมาตามมา
โอ้น้ำมันก็เย็น เอาอยู่ไหนอะโอเค ข้ามน้ำไปเลยดีกว่า จบ
จะอ้อมไปดีกว่าเยอะนะ
ทำไม
เพราะทางนี้มีถ้ำไงล่ะ
เฮ้ยมีถ้ำเหรอ ไปลงไปลงไปขุดขุดถ่านก่อนอุ้ย แต่เราต้องขุดถ่านก่อนนะ
ใช่สุดท้ายเนี่ย
ถ้าขุดไปตรงเนี้ยเดี๋ยวนั่งหาถ่าน
เฮ้ยเจอเหล็ก
เดี๋ยวนั่งขุดถ่านใช่ปะ
อืม
จะทำหน้าที่ขุดถ่านเอง เฮ้ยถ่านเยอะมาก ถ่านถ่านเยอะจริงถ่านเยอะจริง โห เยอะจริงเยอะจริงเพี่ยวเยอะมาก <laughs> พิงตกใจหมาตกใจ
มาจะวางสุขาละ
โอ้พี่เก้าอันนี้เยอะจริงเยอะจริงเยอะมากด้วย
เอามาเอามาเอามา
มันจะขุดไม่หมดเลยอะ
ไม่จะคาบนี่ละ ครับอ่าครับเตาผิงแล้วเตาผิงแล้ว
เดี๋ยวนะ เคหมดแล้วเฮ้ยยังไม่หมดเฮ้ยเยอะโคตร
ครับเตาผิงแล้วมาเร็วเลยเราใส่ก่อนเราใส่ก่อน
โอเคเดี๋ยวเนี่ยนายขุดหมดแล้วยี่สิบเอ็ดฐาน นะเตาผิง
เตาผิงนี่เตาผิงนี่
แต่ว่าเอ้า
นี่นี่จะไปไหน ไปแล้วนะ
เอาถ่านไปทำอะไร
เราจะเผาเลย เอาแล้วเอาเกรดนี่เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ่านอันนึงมาดิ เดี๋ยวนึงนะ แบ่งก่อน ใช่ปะ ทำไฟก่อน พี่เอาไหม เอาทอสไหม
ไม่เอา เอาดิเอาดิ
กี่อัน
ยังก็ได้
เดี๋ยว แบ่งก่อน ห้าอันเอาปะ เอาไป เอาไปอีกสามอันให้ไปเอาไปอีกหกอันเอาไปอีกหกอัน ไป
คิวไปไปไป
หิวข้าวแล้ววะ ในเกมเนี่ยเริ่มหิวแล้วเนี่ย
ทานทาน
เฮ้ยเจอถ่านเดี๋ยวนั่งคุณเองเดี๋ยวคุณเองเดี๋ยวคุณเอง
เออทานเมื่อกี้
เดี๋ยวคุณเองเดี๋ยวคุณเอง วิถ่านถ่านถ่านเยอะจริงถ่านเยอะจริง
เอาหาชื่อต่อกัน
เอาเหรอ เฮ้ยถ่านโคตรเยอะเลย คนดูเนี่ยถ่านเยอะมากเลยครับทุกคน เขาอัปเกรดใหม่โอ้โหถ่านเยอะจริง
เจอแรก
เยอะมาก
โอเค
เยอะเลย อัปเกรดเยอะมาก อัปเดตมาเยอะมากเลยนะครับทุกคน
ต้องตันหนึ่ง เฮ้ย
ร้อย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เพชรเพชรเหรอ
เฮ้ยใหม่แร่ใหม่เจอแร่ใหม่
เพชรเหรอ
ไม่เจอแร่ใหม่เจอแร่ใหม่
คืออะไรอ่ะไหนโชว์ดิโชว์ดิ เดี๋ยวเดี๋ยว โชว์ดิโชว์ดิ ดูหน่อยดูหน่อย แล้วทุกคนนี่คือแร่ใหม่นะครับทุกคน เห็นไหมครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ยใต้นี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใต้นี้คืออะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ตรงรอยขุดเก่าปลาตรงนู้นโอ้ skeleton โจมตี ตาย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเจอเหล็กเดี๋ยวขุดกัน เคมีอีก เคหมดแล้ว
เฮ้ยต้องหาอาหารใหม่เยอะละ
แย่แล้วเออแย่แล้วว่ะ แต่มันก็จะมืดแล้วอะ
แม่ขอหน่อย ขอเนื้อที่ได้มา
อ่ะต้องหาขุดกันเดี๋ยวนะ ขุดขึ้นไปก่อน อ้อ
พูดทำไม
ขุดผิดที่
ไฟดับหมดเลย
เมื่อกี้เห็นไฟระเบิดอะ
ขุดทำไมเนี่ย
ก็จะขึ้นไง
เพื่อน
จะไปหาล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
แต่มันจะมืดแล้วอะนั่งกลัวตายว่ะ
ข้าแช่คาน
แล้วก็แค่ปรับ
ข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออก
ปรับแบบ setting
อุ้ย
มาหมด
Enderman
ลุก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  วิธีการปรับยังไงวะ
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้เราไม่ต้องปรับหรอก
ปรับให้ของไม่ตกอ่ะ
เคนี้ตันตันเลย อันนี้คือตันเลย
ต้องปรับให้ของไม่ตกนั่งดูหน่อยวิธีอ่ะเดี๋ยวเราไปปรับแล้ว
เราไม่รู้ อันนี้อันนี้ตันไหม อันนี้ตันไหมไม่ตัน เฮ้ยอันนี้ตัน
นั่นต้องไปดูยูทูบไหมดูยูทูบไหม
แค่ดูให้หน่อย
ดูไม่ได้นะ
เออเดี๋ยวค่อยทำ
ค่อยทำไม่ได้นะของตกหายอย่างเดียวนะเว้ย
Enderman โผล่
นั่นของตกหายอย่างเดียวนะเว้ย
เมื่อกี้ Enderman โผล่ กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
เนี่ย หน้าของหายตกนะเว้ย
โอ้มันจะตายแล้วเนี่ย
ของหายตกนะเว้ยนั่งไปดูให้หน่อยไปดูให้หน่อย
ฉันก็ไปดูดี
เอา ไปไหน
โอ้วิ่งไม่ได้แล้วด้วย เฮ้ยทำไมอาหารลดเร็วจังวะ ถ้ามีเนื้อแบ่งหน่อยไหม
ไม่มีแล้วอ่ะ ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาพี่เอาให้เป็นอมตะก่อนนิดนึง นั่งวิ่งไม่ได้เลยเอาให้เป็นอมตะก่อนนิดนึง อ่ะเร็วพี่เอา เร็วจะตาย
ครับครับ
อ้าวใกล้หมดเวลาแล้วครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ